สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกๆแบบนี้กันหน่อยนะครับทุกคนผมมาแล้วอ่ะมาฟังข่าวกันหน่อยนะครับผมมีข่าวของเดเล่อัลลี่ครับมาอัปเดตกันหน่อยนะครับเหมือนว่าเอฟเวอร์ตันก็ไม่อยากได้ณเวลานี้นะครับแล้วก็สโมสรเบซิกตัสตอนนี้ครับหาทางยกเลิกสัญญากับเดเล่อัลลี่แล้วนะครับมาฟังกันเลยน่าสนใจมากๆนะครับอันนี้เป็นสื่อท้องถิ่นของตุรกีครับอย่างซาบาบอกว่าเบซิกตัสตอนนี้ครับต้องการยกเลิกสัญญายืมตัวกับเดเล่อัลลี่และเหมือนว่าอยากจะส่งตัวกลับเอฟเวอร์ตันก่อนกำหนดด้วยนะฮะเรามาตามกันหน่อยนะครับต้องบอกว่าฟอร์มตอนนี้เดเล่อัลลี่ครับ drop ลงไปเยอะมากๆนะครับเราต้องบอกว่ามิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปีอย่างเดเล่อัลลี่คนนี้ครับย้ายไปค้าแข่งกับเบซิกตัสแบบชั่วคราวเลยในตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่เขาลงสนามไปแค่ เก้า นัดเท่านั้นเองนะครับอัลลี่เนี่ยเขาเดบิวต์ให้กับเบซิกตัสครับในเกมที่เจอกับซิวาสปอร์ครับในช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก่อนยิงลูกแรกครับในอีกไม่ถึงสัปดาห์ในเกมที่ชนะอันคารากูคูครับสามประตูต่อสองนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้ฟอร์มการเล่นของเดเล่อัลลี่คนนี้ครับตกต่ำลงไปเยอะมากๆและไม่เคยเป็นตัวจริงให้กับเบซิกตัสอีกเลยตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นมานะครับและกลายเป็นเป้าวิจารณ์จากแฟนบอลของสโมสรอย่างหนักล่าสุดตอนนี้ครับดูเหมือนว่าเบซิกตัสเองก็จะเจอปัญหาในการส่งตัวเดเล่ลี่กลับมาประเทศอังกฤษนะฮะเพราะว่าเอฟเวอร์ตันเองก็ไม่อยากจะได้ตัวเขาคืนมาก่อนกำหนดเหมือนกันถ้าสุดท้ายครับหากว่าเบซิกตัสเองไม่สามารถยกเลิกสัญญากับเดเล่อัลลี่ได้ครับทางเบซิกตัสเองก็จะต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้กับเดเล่อัลลี่ไปจนจบฤดูกาลเลยนะครับแถมยังต้องควักเพิ่มอีก เก้าพัน ปอนด์ทุกนัดที่ลงสนามด้วยสำหรับเดเล่อัลลี่นะครับถือว่ามันมี option แบบนี้นะโอ้โหตอนนี้เหมือนว่าเบซิกตัสเองอยากจะยกเลิกสัญญากับเดเล่อัลลี่กลางคันซะอย่างนั้นนะครับโอ้โหทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มการเล่นของเดเล่อัลลี่ตอนนี้คอมเมนต์ก็มาให้ผมได้เลยนะครับโดนแฟนบอลเบซิกตัสเองวิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียวนะครับจัดมาครับวารอน